หลังจากที่เปิดตัวนะคะละครนับ8หรือว่า Eight Count กันไปแล้วนะคะหลายคนเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยล่าสุดนักแสดงนำค่ะภณ-น้ำตาลอ๋องเข้ามา fitting กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นับ8หรือว่า Eight Count ค่ะเป็นผลงานละครเรื่องใหม่ของค่ายทีวีซีนโดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์นำแสดงโดยพระเอกภณณวัสน์ประกบคู่กับนางเอกน้ำตาลพิจักขณาและพระเอกน้องใหม่อย่างอ๋องสิทธกาศโทษทีค่ะอ๋องสิทธทานนะคะที่ขอขึ้นสังเวียนชกครั้งแรกในชีวิตค่ะซึ่งนับ8เป็นเรื่องราวของนักมวยหนุ่มไฟแรงที่พร้อมลุกขึ้นสู้เพื่อฝันซึ่งสำหรับนักมวยนะคะช่วงเวลานับ8คือช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายถ้าสามารถลุกขึ้นมาได้ก่อนนับ8การต่อสู้บนสังเวียนก็จะดำเนินต่อไปแต่ถ้าลุกไม่ได้กรรมการนับ10เมื่อไหร่คุณจะถูกตัดสินแพ้น็อกทันทีซึ่งก็เหมือนกับชีวิตนะคะถ้าเราล้มและเพราะถูกชีวิตสู้กลับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆถ้านับถึง8แล้วเราไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้เราก็จะเป็นผู้แพ้งานนี้เขา fitting กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยนอกจากนักแสดงทั้ง3คนภณน้ำตาลอ๋องแล้วนะคะก็ยังมีนักแสดงมากความสามารถมาร่วม fitting มากมายไม่ว่าจะเป็นพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะพี่เดวิดแก๊ปจักรินเป็นไต๋แล้วก็อีกมากมายเลยละค่ะ
ได้เลยครับคือเป็นมวยไทยที่แบบมวยไทยแบบมวยไทยจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเดี๋ยวนี้ก็คือมวยก็คือมีเสน่ห์มากๆอยากให้ทุกคนติดตามเสน่ห์ของมวยไทยที่พลพยายามจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูเลยปกติวัน fitting อ่ะผมจะเกร็งมากอะไรเงี้ยแต่นี่เหมือนเราถ่าย pilot ไปแล้วแล้วเราได้เจอกันไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่มีความเกร็งแล้วอะไรเงี้ย
นะคะเดี๋ยวนี้ fitting มันไม่เหมือน fitting เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนมันจะเป็นการ fitting เพื่อแบบว่าทดลองหน้าผมใส่เสื้อผ้าแบบไหนสวย แต่งหน้าโทนไหนสวยทำผมแบบไหนสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนเป็นการนอกจากเราจะมาทดลองเรื่องเสื้อผ้าให้เหมาะกับ character ทรงผมการแต่งหน้าต่างๆ แล้ว เรายังมีการเข้า character กันด้วยแบบมี scene เล็กๆน้อยๆแบบให้ได้ลองปะทะกันมี scene โรแมนติกมีความ drama อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่านับ8เนี่ยมันทำให้ทุกคนในกองเนี่ย มันมีอารมณ์ร่วมมากเลยกับความรู้สึกที่ว่าคือทุกคนก็ฟิตไงเราเห็นน้องๆเขาฟิตกันมากผมเองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องฟิตด้วยจริงๆแล้วเดิมเนี่ยก็พยายามฟิตอยู่แล้วฮะเดี๋ยวต้องฟิตหนักให้หนักกว่าเดิมนี่ลู่วิ่งพังไป2เครื่องแล้วนะต้องบอกเลยเดี๋ยวต้องติดต่อซื้อเครื่องใหม่มาอีกนะต้องวิ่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 งเลย
เตรียมมาระเบิดความมันกันได้เลยกับละครนับ8พร้อมกันเร็วๆนี้ผ่านทางหน้าจอช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ค่ะ